สวัสดีจ้าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนี่เป็นผลการออกรางวัลหวยลาวหวยลาวสาม,มาคีประจงวัน 12, ที่สิธันวาคมสองพนรล่างวันเลข2ต่อรางเลขทีออกส3่3าาล่างวันเลขสตัวบนเลขทีออกเก้าสาเก้ล่างวันเลข3ตัวบนเลขทีออกสี่เก้าเกส ล่างวันเลขหาตกเลขขี่ออก c c 3ามเก3าส c c สเกนี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยลาวหวยลาวสามคีระจางบวันที่สิธันวาคม2518ั้อขอให้โชคดีไม่ใช่ถูกหวยลาวสามคีได้รับเงินกัอนทุกคนนะจ้าฝากไว้เลยด้วจ้ะสาทุกใครกดติดตามและเป็นกำลังใจขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และรับฟังแล้วมาพบกันใหม่ในพลการออกหอยเล่าวหวยเล้าสามเมื่อคีใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับเมื่อน,นี้ขอบคุณและสวัสดีจ้ะ